พาทุกท่านไปชมเครื่อง Big-K ครับขวัญใจเกษตรกรไทยชุดนี้เตรียมส่งมอบ เอฟ ซี ราชบุรีนะครับนำไปใช้งานปั่นไฟนะครับต้องขอบพระคุณที่ไว้วางใจครับจากที่ท่านผู้ชมเห็นนะเป็น Big-K สิบเอ็ด แรงนะครับจับคู่กับไดนาโม ห้า กิโลวัตต์ทองแดงแท้ขึ้นแท่นรถเข็นสวยงามเคลื่อนย้ายสะดวก สี่ ล้อนะครับทดสอบกับตู้เชื่อมนะครับอ่าเรากดกันเน้นๆลากกันยาวๆนะครับไม่มีสะดุดเลยนะท่านผู้ชมนะเครื่องไม่มีโหลดนะครับเนื่องจากหน้างานลูกค้าท่านนี้เป็นไซต์งานก่อสร้างนะครับไฟเข้าไม่ถึงนะครับต้องการไปใช้กับเครื่องมือช่างต่างๆนะครับเซตนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆครับได้ทุกเครื่องมือช่างเลยเนาะที่สำคัญความทนทานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับท่านผู้ชมหากเทียบกับเครื่องปั่นไฟแบบชนตรงเนี่ยชุดนี้ทนกว่าเยอะเลยครับที่สำคัญค่าตัวเนี่ยพอกันครับจากที่เรียนท่านไปหลายคลิปนะครับเครื่อง Big-K ข้อดีคือเป็นสัญชาติไทยพร้อมทีมช่างบริการให้ท่านถึงหน้าบ้านนะครับรับประกันอีก สอง ปีอีกทั้งอะไรเนี่ยใช้ร่วมกับค่ายสีส้มได้ทุกชิ้นส่วนนะครับไม่มีผิดเพี้ยนแม้แต่น็อตตัวเดียวเนาะในส่วนของรุ่นเนี่ยก็มีให้ท่านเลือกสรรครบเลยนะค่าย Big-K นะครับตั้งแต่ สิบเอ็ด แรง สิบสอง สิบสี่ สิบห้า ไปจนถึง สิบแปด แรงนะครับแหมต้องบอกว่าที่สำคัญเลยค่าตัวเนี่ยจับต้องได้อีกต่างหากนะครับหากเทียบกับค่ายสีส้มเนี่ยถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับและหากเทียบกับค่ายจีนต้องบอกว่าค่าตัวพอกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลพี่น้องชาวไทยปีนี้เลือกใช้ Big-K กันกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับท่านไหนสนใจครับต้องบอกเลยว่ามีทางเจ้าสัวมีสินเชื่อให้บริการกับท่านนะครับฟรีดาวผ่อนสบายยกเว้นพี่น้องภาคใต้ภาคตะวันออกรอสักนิดหนึ่งครับเฮียจะเร่งเปิดพื้นที่ให้ไวที่สุดเนาะสำหรับท่านไหนสนใจครับทักแชทหาทีมงานเจ้าสัวดูคลิปนี้ได้ราคาโปรถูกสุดในไทยเพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าเช่นเดิมครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับนึกถึงเครื่องยนต์ดีเซลอเนกประสงค์นึกถึง Big-K เจ้าสัวเกษตรที่พอจันให้เสมอขอบคุณที่รับชมครับ